น้ำแข็งสะอาดจริงหรือเปล่า นี่เลย เครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติ NIKITO ทำน้ำแข็งเองได้ง่ายๆ แค่ใส่น้ำลงไปให้พอดีเส้น ใส่ตะแกรงตามลงไปแบบนี้ ปิดฝาเครื่อง เสียบปลั๊ก กดปุ่มเปิด กดเลือกขนาดน้ำแข็งได้สองแบบ จะเล็กใหญ่ก็ทำได้หมด ปล่อยให้เครื่องทำงานเองแบบอัตโนมัติได้เลย นั่งรอสบายๆไม่เกินสิบนาที ก็ได้น้ำแข็งทรงกระสุนโค้งมนสวยๆมาแล้ว พอน้ำแข็งเต็มถัง เครื่องก็จะขึ้นไฟสีแดงที่ปุ่มแจ้งเตือน เห็นไฮเทคไฮเทคแบบนี้ แต่ใช้ไฟแค่ หนึ่งร้อยสิบสอง วัตต์เท่านั้น ประหยัดไฟมาก แลกกับสุขภาพของทุกคนในบ้าน คุ้มเกินคุ้ม เครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติ NIKITO รุ่น เอช เอ็ม เก้าหนึ่งห้าเจ็ด ไอ ปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อตอนนี้เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โทรด่วน หนึ่งสองแปดสี่ กด หนึ่ง หรือสแกนสั่งซื้อเลย